สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ ที่มารับชมช่องภูแลนคาโมเดลของเรา นะครับวันนี้คลิปนี้ นะ ก็จะ มารับชมการทำ ที่หยอดปุ๋ยนะครับ หยอดปุ๋ยให้กับต้นไม้ โดยใช้วัสดุ ที่มีอยู่นะครับคือ ผมใช้เหล็ก หกหุนเหล็กแป๊บนะฮะเหล็กแป๊บหกหุน เก่าๆนะครับที่เหลือใช้นี่แหละครับ ก็เก็บเอาไว้ นี่นะครับ ก็ตัดมาสองท่อน ก็ มาทำเป็น ปากแหลมๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบานพับ มันพับได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับก็ให้ดูไปก่อนเป็นขั้นตอนไปก่อน ขั้นตอนนี้ก็คงไม่ยากนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอน การเชื่อมการบัดกรีการตัด นะฮะคิดว่าไม่ยาก ก็ ทำให้มันพับได้นะครับ นี่นะครับ เวลาเราจะหยอด แล้วก็ปัก ปักลงไปในดินอย่างนี้นะแล้วก็ กดเข้าหากันมันก็จะอ้าออก เมล็ดปุ๋ย มันก็จะไหลลงไปนะครับ แล้วเราก็ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ ที่เด็ดๆนะ คือ วิธีการที่จะทำให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยนะครับ มันไหลลงไปในนี้นะครับ ลงไปในรูนี้ นะครับ ว่าผมทำยังไงนะ เดี๋ยวก็ มาดูเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับท่อปล่อยปุ๋ย มันจะได้ปล่อยได้ ตามที่เรากำหนดนะครับ ถ้าเราไม่ทำ เป็นลิ้นแบบนี้ มันก็จะ เวลาเราเปิด มันก็จะปล่อยลง มากเกินไปนะฮะ ผมก็จะมาทำเป็นสองอันนะฮะข้างในก็เชื่อม อ่าไว้ แค่ครึ่งวงกลม ทั้งสองอัน จากนั้นก็ จะให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วผมใช้แผ่นพรีเนียม นะฮะ นะฮะอยู่ลักษณะนี้ครับ ครึ่งวงกลมนะฮะ ให้สลับกันอยู่นะครับ ใช้แผ่นพรีเนียมเดี๋ยวผมจะเจาะรูตรงนี้อีก อีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้สาธิตให้ดูก่อนว่าทำยังไงนะ แผ่นนี้เนี่ยพรีเนียมก็ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเจาะรู ตรงนี้นะฮะเป็น เป็นที่ปล่อย อ่าเมล็ดปุ๋ยลงไป นะฮะ เวลานั้นเราก็จะใช้วิธีการกด มันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วปล่อย เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตอน อ่าประกอบตัวนี้เสร็จนะครับ ตัวปล่อยตัวนี้ก็ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ข้างใน ก็จะมองไม่ไม่ทะลุหรอกครับเพราะว่ามันซ้อนกันอยู่ ตัวครึ่งวงกลมสองสองชิ้นน่ะทั้งชิ้นข้างบนชิ้นข้างล่าง มันจะ ซ้อนกันอยู่มันมันจะ อ่า ใช่ไม่ใช่ซ้อนเนี่ยมันต้องเป็น ลักษณะการ วางสลับกันนะฮะ ตัวด้านนี้จะอยู่อยู่อยู่ฝั่งนี้แต่ตัวข้างหน้าเนี่ย จะอยู่ข้างล่างนะครับสลับกัน ก็ ส่องกล้องมองไปก็จะไม่ทะลุมองไม่ทะลุนะฮะ ทีนี้ตอน อ่าเมื่อกี้ทดลองเอา พรีเนียม มาใช้เป็นตัวปล่อยข้าวก็ รู้สึกมันฝืดนะฮะ พรีเนียมน่าจะโดน เวลาทำงานร่วมกับเหล็ก เนื้อเหล็กน่าจะกินพรีเนียมก็เลยฝืดก็เลยมันใช้ไม่ได้ครับทีนี้ก็เลยเอาไม้ นี่นะครับไม้ ขนาดนี้ครับความหนาก็ประมาณนี้นะฮะให้ให้ให้มันเข้าร่อง เข้าช่องตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เจาะรู ผมไม่แน่ใจว่ากี่หุ่นนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ประมาณนิ้วก้อยนะครับ ทีนี้วิธีประกอบ ตัวน็อตนี้ก็ไว้ ไว้กันระยะมันไม่ให้มันมันหลุดมันตกนะครับ กันระยะการปล่อยปุ๋ย การปล่อยและการไปไปดึงปุ๋ยมา แล้วกดอีกทีนึงก็จะปล่อย พอเราปล่อย ปล่อยเสร็จแล้วปล่อย มันก็จะไปดึงปุ๋ยมา แล้วกดอีก มันก็จะปล่อยไปสลับกันไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ลิ้นตัวนี้ก็ จะประกอบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะฮะ สวมเข้าไปเลยครับ ก็มองไม่ทะลุแล้วครับ ปุ๋ยก็จะลงตาม ตามที่เราดึงดึงลิ้นนี้ฮะ ดึงขยับไปขยับมา ไอ้ตัวตัวรูนี้ก็จะ ไปนำพาปุ๋ย ให้ให้ให้มัน มาลงช่องนี้นะครับ ช่องข้างล่างนี่ครับ ก็จะหยอดเป็น เป็นจุดเป็นจุดไป ปุ๋ยก็ จะหยอดประมาณนี้นะครับ ปุ๋ยมัน มันจะลงมา เต็ม เต็มที่เราจ่อไว้เนี่ยฮะ พอเรากดมันก็จะลงไป แต่ถ้าเราอยากใส่เยอะเราก็กดสองครั้ง สองครั้งก็ได้สามครั้งก็ได้ตามที่เรากำหนด เพราะฉะนั้น ทำลิ้นแบบนี้มันก็ถือว่ากำหนดปุ๋ยได้ ส่วน ส่วนด้านนี้ก็จะทำ ใส่เกลียวปล่อยเหมือนกัน นะครับ ใส่เกลียวปล่อยล็อก ล็อกไว้ไม่ให้ลิ้นมันหลุด แล้วก็ เป็นการ ใส่สปริง หรือยางไปด้วยนะครับ ให้มันเด้งกลับมา ขันเกียร์ปล่อยเข้าไปเลยครับ เข้ายากเหมือนกันเนาะ ขันเกียร์ปล่อยเสร็จแล้วก็ ผมใช้ยางนะครับ ยางรัดกับข้าวนี่แหละครับ นี่ครับ มาดึงคล้องไว้ให้เป็นสปริง เวลาเรากดปล่อย ปล่อยปุ๋ยปุ๊บมันก็เด้งกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ ช่วงมันเด้งกลับมาระยะนี้ก็จะเป็นการ เติมปุ๋ยเข้ารูที่เราเจาะไว้นะครับ มองเห็นไหมครับ มองไม่เห็นนะมั้ง เวลาเราใส่ ขวดน้ำ ที่มีปุ๋ยผมจะเลือกใช้ขวด พลาสติกครับ ก็จะสวมเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะมารอตรง รูที่เราเจาะไว้ พอเราจะหยอดเมื่อไหร่เราก็กด กดตัวนี้ครับมันก็จะหยอดลงไปเลยครับ พอเราปล่อยปุ๊บ ไอ้รูนี้ก็จะมารับปุ๋ยอีกพอกดปุ๊บก็รูนี้ก็เลื่อนไปปล่อย เป็นไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะประกอบเข้าไป ในตัว ตัวหยอดนะครับ นี่นะครับ จะประกอบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ เราก็จะบัดกรีไว้เชื่อมไว้ เวลาเราหยอดเสร็จไอ้เวลาเราจะหยอด แล้วก็ นี่นะครับ จิ้มลงไปอย่างนี้นะครับ จิ้มลงไปในดิน พอเรา กดเข้าหากัน มันก็จะเป็นการถ่าง ถ่างปากไอ้ ปากที่เราจะปล่อยปุ๋ยลงไปนะครับแหวกดินออกนะครับ แหวกดินออก ทีนี้พอแหวกดินออกปุ๊บ มือด้ามด้ามมือจับอะ เราแหวกมาใช่ไหมครับ ไอ้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะจะมาดันกับไม้ตัวนี้นะครับ ดันไม้มันก็เป็นการหยอด ปล่อยปุ๋ยลงไป นี่นะครับ ก็นับว่าเป็น อัตโนมัติอยู่เหมือนกันนะอัตโนมือ นะครับ เดี๋ยวผมจะ บัดกรี ชุดนี้ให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 ้ยึดติดก่อนแล้วก็ จะได้มาสาธิตให้ให้วิธีการหยอดดูครับ นี่ครับ บัดกรีหรือเชื่อมเสร็จแล้วครับก็ ปุ๋ย ใส่ขวดพลาสติกนะครับ ก็จะเป็นการ ทดลอง อใช้งานดู ทดลองหยอดดูนะครับหยอดไม่ได้ลงพื้นดินนะครับผมจะหยอดเอ่อ ให้ดู เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับหยอดบนพื้นปูนนี่แหละครับ มาเลยครับ มาทดลองกันครับ ไม่ทราบว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับ เราก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ครับ จิ้มลงไป ในดิน สมมติว่าเป็นดินนะครับเนี่ย ทีนี้เราก็จะหยอด เราก็กดเข้ามาหากัน นะครับ ปุ๋ยก็ลงแล้วนะครับ แล้วเราก็ง้างมาเหมือนเดิม จิ้มไปในดินอีก สมมุติว่าเป็นดินนะครับ นั่นนะครับ ปุ๋ยก็ลงมัน ลงไปนะฮะเป็นจุดเป็นจุดไป อ่าลงแล้วครับ อ่าลงแล้วครับ นี่ลงแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู จุด ที่ปุ๋ยลง นะครับ นี่นะครับ ก็จะลงเป็นจุดเป็นจุดเนื่องจากเป็นปูนเป็นพื้นปูน ในการทดลอง ปุ๋ยก็จะ วิ่งตามแผ่นปูนกระเด็นนะครับ จะเป็นพื้นดินก็ จะอยู่ที่พื้นฝังที่พื้นเลยนะครับ นี่นะครับนับว่า ทดลองใช้ก็ได้ผลดีนะครับ ตัวช่วยนะครับ เป็นเครื่องหยอดปุ๋ยมือถือ นะครับ อัตโนมือ ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ ขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะครับ ที่มารับชม ช่องของสวนภูแลนคาโมเดลของเรานะครับ ก็ฝากขอบพระคุณมากๆครับที่ เข้ามาชมหรือ ท่านใดที่หลงเข้ามาดูมาชมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ กดติดตามน้อยนะครับ ผมก็จะทำ เรื่องอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องของสวนเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนานาในสวน เวลาผม ต้องการทำอะไรผมก็จะผลิตเครื่องมือขึ้นมาอย่างนี้นะครับสร้างขึ้นมา ด้วยความคิด ของบ้านๆนะครับ นี่นะครับ ก็นับว่า นำไปใช้ได้ทุกคนนะครับทำก็ไม่ยาก มากจนเกินไปนะครับ ก็ฝาก ขอบพระคุณมากๆด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ